สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้แม่ค้าราตรีสิมาอัปเดต ตู้แช่เครื่องดื่มที่มีเสียงดัง ให้พี่น้องได้รับชมกันค่ะ อันนี้เป็นตู้แช่ของซิงเกอร์ แล้วก็อันนี้ที่สองก็เป็นของยี่ห้อนี้ อ่านเอาเด้อจ้าพี่น้อง ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกจ้า แล้วก็อันนี้ที่สาม อันนี้ตู้นี่อาจสิเพิ่งย้ายเข้ามาเด้อจ้าพี่น้อง ตู้นี้บ่ทันได้เอาของเครื่องดื่มเข้าแช่ ก็เลยบ่ทันได้เสียบปลั๊กนะจ้า มันก็มืด มันก็เลยมืดแหน่จักหน่อยนะจ้าเนาะ บัดทีนี้แม่ค้าราตรีจะมาพูดเรื่องปัญหาตู้แช่ที่มีเสียงดังของตู้นี่จ้าพี่น้อง นี่จ้า ของตู้นี่จ้า ที่เวลาเปิดนะจ้าพี่น้อง เปิดออกจะบ่เป็นหยังนะจ้า แต่ว่าเวลาปิด พอเฮาปิดปุ๊บ มันจะมีเสียงดังเคิ่งๆๆๆๆ ซี้นะพี่น้อง เสียงดังมาก เสียงดังจนว่าลูกค้าเพิ่นตกอกตกใจพู้นล่ะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า พอดี มื้อเช้านี้แม่ค้าราตรีก็ได้ติดต่อไปหาช่าง ให้เพิ่นเข้ามาเบิ่งให้เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ช่างเพิ่นก็มาแก้ไข มาตรวจสอบตู้แช่เครื่องดื่มตู้นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ้ะเนาะ ตอนนี้กะแม่ค้าราตรีกะรู้สึกว่าโล่งอกเนาะค่ะ ทีแรกกะย้านเสียเงินหลายล่ะจ้ะพี่น้อง ว่าเป็นหยังน้อตู้แช่ ตู้แช่เป็นหยังน้อ บัดหาของคนอื่นเพิ่นแฮ่งซื้อมาดนกว่าเฮา ของเพิ่นคือบ่เป็นหยัง อันนี้เพิ่งซื้อมาได้แค่ 2 ปีนี่ 2 ปีกว่าเอง คือสิเป็นจั่ง คือสิดังแฮงแท้ จนตกอกตกใจพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กำลังใจกับช่องราตรีชาแนลแหน่เด้อพี่น้อง มาเบิ่งปัญหาเลยจ้า จุดปัญหาของตู้แช่ตู้นี้ได้เลยจ้า ว่ามันเสียงดังมันเกิดจากตรงไหน และกะเฮาสิแก้ไขจั่งใด มันจั่งสิเซาดังเนาะจ้าเนาะ สำหรับตู้เย็นตู้นี้เด้อจ้าพี่น้อง ความเย็นนี่ยังคงที่ ยังเย็นเจี๊ยบ เย็นดีปกติเด้อจ้าเด้อ สำหรับพี่น้องร้านค้าร้านใดที่มีปัญหาแบบนี้ มีปัญหาคือกันกับตู้ของแม่ค้าราตรี ก็เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ได้เด้อจ้าเด้อ ปัญหาเกิดจาก ตรงนี้จ้ะพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้า ให้พี่น้องดึงอันนี้ออกมาเด้อจ้ะ นี่จ้า อันนี้หม่องเป็นหม่องรองน้ำเด้อจ้า นี่ อันนี้เป็นหม่องรองน้ำ แล้วพี่น้องเห็นบ่จ้า นี่ ตรงนี้เด้อจ้า นี่ นี่จ้า นี่ นี่ หม่องปล่อยน้ำนะจ้า นี่ ตรงนี้เป็นหม่องปล่อยน้ำเนาะจ้าเนาะ นี่ หม่องปล่อยน้ำที่เชื่อมใส่ไหลลงนี่นะจ้าพี่น้อง นี่ นี่ล่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเตรียมสำลีจังซี่เด้อจ้า นี่พี่น้อง ห่อละ 10 บาท สำลีนะจ้า ให้เตรียมสำลีมา เดี๋ยวแม่ค้าราตรีสิสาธิตให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ เตรียมสำลีมาขนาดนี้เด้อจ้า นี่ เตรียมมากะขนาดนี้ล่ะจ้า นี่ขนาดนี้ แล้วเฮากะม้วนๆ เข้าจังซี่จ้า ม้วนๆ เข้าจังซี่จ้า และทีนี้เฮากะมายัดเข้าฮูนี่เด้อพี่น้องนี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ขากล้องข่อยยาวเกินไป นี่นะจ้า เฮากะมายัดเข้าในนี่นะจ้า อันนี้เพียงแต่บอกพี่น้องซื่อๆ เด้อจ้า ว่าให้ยัดเด้อ ยัดเข้าไปนะจ้า อันเพื่อว่าลมมันสิบ่เข้านะจ้าพี่น้อง หม่องนี้ลมมันเข้า แล้วมันดันขึ้นไปนะจ้า ดันขึ้นไป ฮูมันก็เลยทำให้อันลมมันเข้านะจ้าพี่น้อง อันนี้เว้าตามช่างเพิ่นบอกนะจ้าเนาะ ลมมันดันขึ้นนะจ้า มันเลยให้เสียงตู้แช่เฮาดังก๊อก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 จังซี่นะจ้า อันนี้ของแม่ค้าราตรีคือใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อยเด้อจ้า ช่างเพิ่นยัดเข้าไปให้เรียบร้อย อันนี้เพียงแต่มาสาธิตให้พี่น้องเบิ่งนะจ้าเนาะ ว่ายัดหม่องนี้นะจ้า นี่ ว่ายัดเข้าหม่องนี้จ้า นี่ล่ะปัญหาของมันนะจ้าพี่น้อง ปัญหาของมันสิอยู่จุดนี้จ้า แล้วตอนนี้กะช่างเพิ่นกะทำการเอาสำลีเข้าไปอุดให้เรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้กะบ่มีปัญหา ถึงเฮาจะเปิด แต่ก่อนนี่เปิดมันบ่มีเสียงเด้อจ้า แต่ว่าเวลาเฮาปิดนะจ้า ปิดจังซี่ มันสิดังก๊อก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  ดังก๊อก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  ดังแฮงมากจ้าพี่น้อง ดังแฮงจนว่าตกอกตกใจเด้อจ้า ตอนนี้ปิด เปิด แล้วก็ปิด มิดอิงติ่งพี่น้อง มิด บ่มีเสียงดังก๊อกล็อกก๊อกล็อกอีกแล้วพี่น้อง บ่มีเสียงรำคาญหูเฮาอีกแล้วพี่น้อง คือนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่า เส้นผมบังภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่ค้าราตรีก็โล่งอกแล้วจ้า เพราะว่าช่างเพิ่นมาแก้ไขให้นิดเดียวเองจ้า บ่แม่นปัญหาใหญ่ ทีแรกก็ตกอกตกใจอยู่พี่น้อง ย้านช่างเพิ่นว่า อันนั้นเสีย เป็นนำคอม เป็นอิหยังมันเสียเพพังกะตกใจจ้ะพี่น้อง พอช่างเพิ่นกะมาบอกว่าบ่มีอิหยัง มันแค่เฮาเอาสำลีเข้าไปอุดในตรงรูมันนี่จ้าพี่น้อง นี่นะ นี่ ดึงอันนี้ออกมานะจ้ะ นี่ นี่ เห็นบ่ มันก็สิมีไส้มันเนาะจ้ะเนาะ นี่หม่องกรองน้ำนะจ้ะ นี่ แค่เอาสำลีไปยัดตรงนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ยัดตรงนี้ล่ะจ้ะ ยัดนี่ นี่ ขนาดนี้ล่ะจ้า แดกเข้าไปในฮู แดกเข้าไปในนี่นะจ้า แล้วน้ำมันก็สิซึมผ่านสำลี แล้วลมอากาศมันก็สิบ่ตีย้อนขึ้นไปนะจ้า มันก็สิบ่ส่งเสียงดัง ตอนนี้ช่างเพิ่นเอาสำลีเข้าไปอุดให้แล้วเรียบร้อยจ้าพี่น้อง ทีแรกก็คิดว่าสิได้เสียเงินจักบาทเนาะ ก็คิดอยู่นะจ้ะ ช่วงนี้มันยังขายของบ่ดีเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ค้าราตรีก็ได้มาแชร์ความรู้ แชร์ประสบการณ์ที่ได้มาจากช่างที่เพิ่นมาแนะนำมื้อเช้านี้เนาะจ้ะเนาะ ก็มาแชร์ให้กับเพื่อนๆ พี่น้องที่มีร้านค้า ที่มีตู้แช่เครื่องดื่มคือแม่ค้าราตรีจั่งซี้ ได้นำไปใช้กับตู้ของพี่น้องที่มีปัญหาแบบนี้เด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้กะ คันพี่น้องว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกับช่องราตรี ชาแนลด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณและก็สวัสดีจ้า